รีวิวพัดลม 12 นิ้วชาร์จแบต JPX ไปดูกันเลยครับ มาครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมท่านเข้าสู่ช่องของ JPXThailand อีกเช่นเคยครับ แล้วก็เจอกับอั๋นอธิวัฒน์ผู้อำนวยการฝ่ายขายและการตลาดของบริษัท JPX ประเทศไทยจำกัดครับ และที่เห็นอยู่ด้านหน้าของผมครับ ก็เป็นพัดลม JPX ของเรานั่นเองนะครับ ตัวนี้นะฮะเนี่ยครับเป็นยังไงฮะมีทั้งตั้งพื้นแล้วก็ตั้งโต๊ะได้ด้วยนะฮะแต่ว่าครบจบในกล่องเดียวครับ เพราะว่ามันสามารถประกอบและติดตั้งได้ครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูเลยครับว่าสเปคของพัดลมของเราเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างครับ ความจุของแบตเตอรี่ครับตัวนี้นะฮะเราให้มาถึง 21,100 มิลลิแอมป์เลยครับคุณผู้ชมก็นับว่าตอนนี้นะฮะในประเทศไทยเนี่ยตัวนี้นะครับสำหรับพัดลม 12 นิ้วเนี่ยก็ต้องมองว่าเราเนี่ยให้แบตมาค่อนข้างที่จะเยอะเลยครับแล้วเรามาดูในส่วนของการใช้งานครับในกรณีที่เราใช้งานนะครับเปิดพัดลมเบอร์แรงสุดเนี่ยครับก็ต้องบอกเลยครับว่าสามารถใช้ได้ถึง 8-9 ชั่วโมงเลยทีเดียวก็บอกเลยนะครับว่ายังไงก็นานที่สุดอยู่แล้วแต่ว่าถ้าใช้พัดลมเบอร์เบาหรือว่าเบอร์กลางเนี่ยครับก็ผมมั่นใจนะฮะว่า JPX ของเราเนี่ยอยู่ได้ถึง 10 ชั่วโมงยาวๆไปเลยครับแล้วมาถึงในส่วนของการชาร์จแบตนะครับเราก็จะมีอะแดปเตอร์ให้ด้วย 1 ตัวนะฮะในกรณีที่ใช้งานไปนะครับเปิดไปสักพักแบตหมดนะครับใช้งานไปแบตหมด เราก็เอาตัวพัดลมเนี่ยครับไปเสียบกับที่อะแดปเตอร์เพื่อที่จะชาร์จไฟ ระหว่างที่ชาร์จไฟก็สามารถเปิดใช้งานพัดลมได้เช่นกันครับหลังจากนั้นเวลาที่เราเปิดพัดลมไปด้วยใช้งานไปด้วยแบตก็เริ่มชาร์จไปด้วย หลังจากชาร์จเต็มแล้วเนี่ยนะครับเราก็ดึงปลั๊กออก แล้วก็สามารถนำพัดลมของเราเนี่ยไปใช้โดยที่ไม่ต้องเสียบปลั๊กก็ได้ หรือจะเสียบปลั๊กขณะใช้งานก็ได้เช่นกันครับคุณผู้ชม แล้วเรามาดูที่ด้านหลังครับคุณผู้ชมนี่ output ครับเป็น พัดลม 12 นิ้วต้องบอกว่าตัวนี้มันเป็นแบตใช่ไหมฮะก็เป็นแบตสำรองได้เหมือนเป็น power bank ในตัวเลยนะครับก็สามารถเอาสาย USB เนี่ยครับมาเสียบตรงนี้นะฮะเพื่อที่จะต่อชาร์จโทรศัพท์ หรือว่าใช้เป็นไฟสำรองในกรณีที่มันมีโคมไฟเล็กๆครับก็ต่อขึ้นมาได้ให้ความส่องสว่างได้เลยสำหรับสายแคมปิ้งเนี่ยก็เหมาะมากๆเลยฮะและพัดลมชาร์จแบต JPX ตัวนี้นะครับระดับป้องกันน้ำเข้าเนี่ยครับก็อยู่ที่ระดับ IPX4 นะฮะก็คือสามารถป้องกันละอองน้ำได้ระดับหนึ่งนะครับก็โดนละอองน้ำได้เนี่ยก็สบายๆแต่ถ้าเอาพัดลมตัวนี้ไปแช่น้ำเนี่ยเราก็ไม่โอเคนะครับก็ละอองฝนละอองน้ำนะครับ JPX ยังสามารถเปิดได้ตามปกติครับคุณผู้ชม เรามาดูในตัวของขนาดของสินค้าครับคุณผู้ชมนี่เลย 4.3 กิโล ไม่ได้หนักมากนะครับ 4.3 กิโลนี่คือรวมขาตั้งตัวนี้และก็ขาตั้งตัวนี้แล้วนะครับคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าเราเลือกใช้ฟังก์ชันใดฟังก์ชันหนึ่งจะเป็นตั้งโต๊ะหรือว่าตั้งพื้นเนี่ยครับน้ำหนักก็จะเบาเนี่ยครับเบามาก สบายๆเลยครับแล้วก็ที่สำคัญวัสดุเป็นเหล็กเนี่ยครับก็คงทนมากเลยครับคุณผู้ชมเนี่ยนิ้วเดียวเคลื่อนย้ายง่ายพกพาสะดวกครับ มาดูในส่วนของไซส์และขนาดตัวพัดลมเนี่ยครับก็กว้างอยู่ที่ประมาณสัก40เซนนะครับยาวเนี่ยครับอยู่ที่ประมาณสัก20เซนแล้วก็สูงอยู่ที่ประมาณสัก 40-43 เซนนะฮะก็ต้องบอกว่ากระทัดรัดมากพกพาสะดวกไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะครับสำหรับ12นิ้วเนี่ยครับผมมองว่ามันกำลังดีเพราะว่าสุดท้ายแล้วพัดลมชาร์จแบตก็ยังคงต้องเน้นลมแรงนะครับในกรณีที่ไปใช้ outdoor เนี่ยครับความแรงของมอเตอร์เนี่ยยังคงที่จะต้องสู้ลมธรรมชาติได้อย่างเงี้ยครับผมเปิดที่ลมทะเลเนี่ยฮะลมทะเลค่อนข้างที่จะแรงมากเลยทีเดียวแต่เนี่ยครับพอเปิดเบอร์แรงสุดเนี่ยครับก็เนี่ยฮะผมก็ยังปลิวอยู่ดีเพราะฉะนั้นมันให้ความเย็นได้นะครับมันสามารถที่จะใช้กับพื้นที่ outdoor ได้ด้วยหรือพื้นที่ในกิจกรรมแคมปิ้งนะครับในกรณีที่ต้องไปนอนในเต็นท์หรือว่าอะไรครับพัดลม12นิ้วชาร์จแบตของ JPX ก็ตอบโจทย์สำหรับลูกค้าเลยทีเดียวครับ คุณผู้ชมอย่างที่ผมบอกนะครับก็คือครบจบในฟังก์ชันเดียวทั้งเป็นพัดลมตั้งพื้นได้แล้วก็ตั้งโต๊ะได้ด้วยเนี่ยนะฮะก็คือใน1เซตของเราเนี่ยครับสามารถพัดลมของเราสามารถแปลงร่างได้เนี่ยครับแปลงแบบนี้ได้ซึ่งมั่นใจครับว่า JPX เป็นแบรนด์แรกที่ทำแบบนี้ขึ้นมาเพื่อให้ครบเซตแล้วก็ตอบโจทย์ ในเฉพาะกลุ่มลูกค้าที่ต้องการแบบนี้ฮะง่ายๆครับเราแค่ถอดตรงนี้ออกมาเนี่ยครับถอดเลยนี่เห็นไหมเราถอดได้ผมจะถอดให้คุณผู้ชมดูเลยนะเนี่ยครับถอดออกมาแล้วผมจะแปลงร่างพัดลมตั้งโต๊ะของผมจากที่ตั้งอยู่เนี่ยครับเป็นตั้งพื้นน็อตหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยครับก็เก็บไว้ให้ดีๆนี่เลย เราก็มาใส่แบบนี้ ชแวบเป็นไงฮะ สามารถแปลงร่างได้แล้วก็อยู่ที่คุณผู้ชมจะเลือกใช้นะครับว่าเลือกใช้แบบไหนเหมาะกับสถานการณ์แบบไหนนี่คือพัดลม JPX ของเรานั่นเองครบจบที่ JPX ไม่ว่าจะเป็นตั้งพื้นหรือว่าตั้งโต๊ะก็ตามครับคุณผู้ชมเอาละครับ ตั้งพื้น เราสามารถปรับขึ้นแล้วก็ปรับลงได้ด้วยนะฮะนี่เรามาดูกันเลยนี่ตัวนี้นะครับ ปรับลงครับนี่นะฮะ ปรับขึ้น ขึ้นไปเลยสูงสุดนะครับล็อกหมุนบิดปิดเกลียวนะครับเปิด ลมแรงสุดนะฮะ แล้วก็ได้ลมที่เย็น เพราะคุณใช้พัดลม JPX นั่นเองครับ คุณผู้ชมนี่และที่เห็นนี่ครับก็คือเรามีกระเป๋าพัดลม 12 นิ้วชาร์จแบตให้กับคุณผู้ชมด้วยนะครับก็ตัวนี้นะครับก็คือใน1เซตเนี่ยครับสามารถบรรจุเข้ากับถุงตัวนี้ได้เลยนะครับใส่กระเป๋าเสร็จปุ๊บก็ง่ายๆเลยครับพกพาง่ายเคลื่อนย้ายสะดวก JPX ก็จะไปได้กับคุณทุกที่โดยที่พาความเย็นไปกับคุณผู้ชมทุกท่านเลยครับก็จบไปแล้วนะครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปรีวิวพัดลมแบตของ JPX ขนาด 12 นิ้ววันนี้ครับเราต้องขอบคุณสถานที่ดีๆที่ ให้เรามารีวิวในครั้งนี้ครับ ขอบคุณแคมป์เคียร่าคอสตาด้วยนะครับ จังหวัดระยองฮะก็เป็นพันธมิตรกับเราครับ เพราะว่าเขาใช้แอร์เคลื่อนที่ JPX เราด้วยฮะวันนี้ฮะก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ วันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนหมดแรงแล้วฮะต้องไปทานข้าวแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบาย JPX Shop
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this.